นี่พี่น้องเอ้ย มากินแซ่บนำกัน มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวต้มแซ่บ นี่เด้อ เดี๋ยวจะพากิน ยั่วๆ น้ำลายหก โอ้ย พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอฟซี มากินนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ วันนี้ยายจะพา เอา ส่องบ่ได้เปิดกล้อง มันสิได้เบิ่งอีหยัง โอ้ย จังซี่ก็เป็นเนาะ สมร ชาแนล ส่องแต่กล้องบ่ได้เปิด มันสิเห็นแม่งหยังเนาะ ป๊าด เฮ็ดยูทูบมื้อวานบ่ จังบ่ฮู้เรื่องแท้ มาลูกมา เอาข้าวเหนียวไหม เนี่ยข้าวเหนียวเอาปะ น้องกินไหม เอาข้าวเหนียวร้อนๆ เลยเนี่ย ว้าย หก เอา กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้องมื้อนี้
ขมอำลำอยู่แต่บ่เผ็ด เธอสั่งบ่เผ็ดบ่
สั่งไม่เผ็ด ถั่ว 5 บาท ได้สี่ลูก
บ้านเฮามาขายเต็มอยู่ อย่างเขาเล่นยา
ขมแซ่บ
ยำบักพริกพี่น้อง ป้อนพี่น้องทุกคนทุกคน
น้องกินไหม อร่อย ทองน้องอยู่นี่ หลานชาย
มาใหม่ๆ จำบ่ได้ ฮ้องไห้ว่าติ
เมื่อเช้าเขาร้องไห้
เมื่อนั้นน่ะแล่นหาผีเสื้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วิ่งหา วันนี้ร้อง กินเสร็จก็สินอน อยากซื้อมากินกับยองสิแหละ แค่นี้แต่ซื้อมาต้มกินเองนั่นแหละ
ก็จะ
บ่แซ่บ มันบ่อน
บุกเอากระดาษตัว
มันบ่แซ่บ มันบ่มีหม่องกิน ซื้อลิ้นมันมาต้ม มีตู้เย็นเคลื่อนที่ ดู
น้ำยางน้ำยางนั่นให้ร้านกิน
น้ำแดง
มะนาวบ่
มะนาวโซดา กินไหมน้องกินไหม กินไหมเอาไหมเอาไหมเนี่ย น้ำเย็น เอาเคี้ยวก่อนค่อยกิน อืม พอได้ปล่อยเก็บเลี้ยงดีแล้ว
กินจนอิ่มดอก เฮ็ดคลิปคือกันบ่เฮ็ดคลิปเฮ็ดแต่กับข้าวเนี่ย
อืม เฮ็ดทายว่ะทายกูนำ
สวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อนี่ มีก้อยงัวด้วยจ้ะ แล้วก็มีต้มนะคะ แล้วก็มีผัก ต้มสองถ้วย กินสองคน
ต้มแซ่บ มีคนหน่อยนั่น
คุณยายสมอนมาคนซื้อมาให้กินพี่น้อง แซ่บแซ่บยายสอนซีมเลยแซ่บอยู่ แต่มันออกจากจ้างแน่น้อยๆนี่อันนี้นี่ ก้อยนี่
พอดีแล้ว เอาไหมลูก เอาไหม เอาถั่วไหม นี่ไงถั่ว ตัวน้อง
มามามาพี่น้องเดี๋ยวสิคุยให้เบิ่งคำใหญ่ๆ นี่
ใครหล่อ ใครหล่อวะ ใครหล่อพี่ติวพี่ติวหล่อไหม พี่ติวกับน้องใครหล่อ พี่ติวกับน้องโปรแกรมใครหล่อ ทำหน้ายุ่งจังเลย
รอ รอสักสองคน
หน้ายุ่งจัง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไร มาม่า
ไม่จะบอก
อืม
กินกับอยากทั้งร้านทั้งอย่างเนาะโอ๊ย
กินแล้วก็สินอนเด้อพี่น้อง
แล้วแต่หิวหิวก็กินบ่ได้เนาะมันข้าวก็ได้เนาะ
มันง่วงนอนกินอะไรก็ไม่อร่อย
ตื่นนอนใหม่น้ำเนี่ยเลยหนาบูด เลย
แซ่บ มันเผ็ด
มันออกจางๆ แน่ๆ เนาะ เธอว่าจางบ่
บ่จาง พอดี มันเผ็ด โอ้ย เอาขิงอ่อนมา
นั่นเด้ ท่านได้ล้าง ล้างหรือยัง
ล้างมาแล้ว ล้างไปเลยคัก
ล้างไปล้าง
ขิงอ่อนมาจากบ้านเช่า นี่นะ
ได้สอนกระปุกใส่กระถางไว้
ขิงอ่อนมาจากบ้านเช่านะ อร่อยมาก ขิงบ้านๆ นะคะ ขิงบ้านๆ ที่บ้านเช่าที่ยายอยู่
ของเขา เกลี้ยง เห็นหมู่เพิ่นกิน นี่ยำบักพริกหน่วยหนึ่งสิ กวบกวบกวบ จะได้จังยำได้ ยายสอนว่า
ปลูกก็ขึ้นแล้วนี่ ต้นแก่ๆ มาหน่อย ไปล้างใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง ยายล้างบ่คักปานใด เดี๋ยวไปล้างขิงอ่อน เอามาจากบ้านเช่า โอ้ย เผ็ด
โอ้ย
โอ้ย เผ็ดเด้
ไปมาเบิ่ง ปรุงลงเบิ่ง เผ็ดแล้วจะกินขิงอีก สิว่าเผ็ดตื่มบ่ยาย
โอ้ย กินแล้ว
จำหมูมี มันแซ่บ จำหมูมี ไป ก็อยากหัวเด้ เผ็ดแล้วก็กัดกินขิง เอา เอา ขอเบิ่ง เอา ขอเบิ่ง
เอาน้ำแข็งบ่
แข็งก็มียำ เผ็ดได้กี่โมงแล้ว สุดน้ำ สุดน้ำแก้เผ็ด
น้ำอร่อย
พัดลมเป่ามันเลยเย็นเร็วเนาะ
น้องอย่าเล่นลูก
จางมัน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย